แทบจินตนาการไม่ออกนะคะว่าถ้าวันหนึ่งหนุ่มแทค ภรัณยูไม่ได้อยู่ในลุคเซอร์เซอร์ไว้หนวดไว้เครานุ่งกางเกงยีนขาดขาดแบบนี้ แล้วจะออกมาเป็นยังไงอะนะคะ ก็เพราะนักแสดงหนุ่มวัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังปรับลุคอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ เตรียมรับบทบาทใหม่ในชีวิตจริง คือการเป็นผู้บริหารวิลล่าที่พักในเชียงใหม่นะคะ ร่วมกับคุณพ่อนั่นเอง เรียกได้ว่ายกเครื่องใหม่กันหมดเลยค่ะ บอกลาผมยาวประบ่าที่ไว้มาเกือบ สาม ปี ถึงกับไปดูฤกษ์ตัดผมโกนหนวดเครานะคุณผู้ชม อันนี้เรื่องจริง เพราะเขาบอกว่ามีหวั่นใจอยู่บ้าง ไม่ใช่กลัวไม่หล่อ แต่เกรงว่าคนจะจำกันไม่ได้นะคะ เพราะลุคแบดบอยที่เห็นอยู่เนี่ยคุ้นเคยมานานมากจากบทบาทการแสดงจนเป็นภาพจำไปแล้ว แต่เพื่ออีกก้าวที่มั่นคงในชีวิต งานนี้ลุกขึ้นมาจริงจังเลยล่ะค่ะ
เราจะมีวิลล่าแล้วแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้คนเขาจะมองแบบรูปลักษณ์ก่อน ว่าโอเคผู้บริหารยังไงอะไรเป็นยังไง แต่ผมก็ทำให้นิดนึงแล้วกันคือแล้วก็เรียกสำคัญคืออยากให้พ่อเขาสบายใจด้วยคือคือเขาอยากจะลบรูปลบภาพรูปหนุ่มเซอร์ผมยาวโอเคในเมื่อเขาต้องการก็เดี๋ยวจะทำให้และที่สำคัญใกล้ถึงวันพ่อด้วยก็อ่ะเอาซะหน่อยเราก็ต้องดูเรื่องการตัดผมว่า เราไม่ได้ตัดประมาณ สองสาม ปีแล้วไหนๆเราปิดแล้วก็เออเอาให้ดีก็ดีไปเลยนะฮะเราก็ให้พระอาจารย์ดูนะพระพระอาจารย์ที่เชียงใหม่ พระอาจารย์ดูเลิกตัดผมให้หน่อย
ค่ะก็บอกแล้วนะคะว่าทำเพื่อพ่อค่ะ การยกเครื่องปรับภาพลักษณ์ใหม่ครั้งนี้อยู่ในความสนใจของหลายๆคนนะคะ เพราะส่วนตัวแทค ภรัณยูเนี่ยอาจสลัดภาพแบดบอยยากหน่อยแล้วล่ะค่ะ จนมาได้ทดลองบทบาทใหม่ก็คือการรับเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการเกี่ยวกับความเชื่อ เรื่องราวเหนือธรรมชาติรายการนี้นะคะทำให้นักแสดงหนุ่มเริ่มมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตที่ต่างออกไปจากเดิมค่ะ
เราจะได้ได้ได้รู้สัจธรรมอย่างหนึ่งว่า คนเราเนี่ยจะรวยขนาดไหน จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันก็มีมันก็ไม่มีทางหนีดินกบหน้าเราหรอกหรือว่าไม่มีทางหนีไฟที่จะผัดเผาได้หรอก นะครับสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้หนึ่งคือความดี สองคือชื่อที่เราทำไว้แล้วก็ได้บ่ง พูดต่อต่อต่อกันไป คือถ้าคุณทำดีคุณก็โดนพูดไปได้ถ้าคุณทำไม่ดีมันก็คุยต่อไม่ดีมันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่า
กว่าจะปรับลุคใหม่ได้ต้องดูคิวละครด้วยนะคะ เพราะปีนี้มีคิวถ่ายทำละครถึง สาม เรื่องค่ะ มีเรื่องหนึ่งเพิ่งปิดกล้องไปเหมาะเจาะกับช่วงเวลาที่จะปรับภาพลักษณ์ใหม่พอดีนะคะ แม้ว่าต้องทุ่มเทเวลามากขึ้นกับบทบาทผู้บริหาร แต่แฟนๆหายห่วงได้เพราะว่าคุณแทค ภรัณยูยังไม่ทิ้งงานหน้าจอไปซะทีเดียวค่ะ
ชื่อเสียงผู้กำกับผู้กำกับคนเนี้ย